เห็นด้วยมากๆครับที่จะแชร์ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมเลิกจากงานละครเมื่อ 3 ปีถึง 4 ปีที่แล้วอะครับ ยุคที่ผมทำอะ เป็นยุคที่เพื่อนร่วมงานที่เป็นรุ่นเกิดก่อนน่ะรุ่นเก่าก่อนผมอะผมก็เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมฮะเมื่อผมเริ่มงานเมื่อ 15 ปีหรือ 10 กว่าปีที่แล้วอะ รอบข้างผมอะครับ เป็นชาวไร่ ชาวนา เกษตรกร เป็นทีม มี ต่างสาขาอาชีพเยอะมาก ซึ่งไม่ได้เรียนมาโดยตรง ใน วิถีแห่งทำงานหรือทักษะของงานที่ว่าเรื่องของศาสตร์ละครก็ไม่รู้ว่าศาสตร์ละครมันเป็นยังไง จนมาวันหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอิ่มตัวแล้วมันตัน ผมไม่รู้ว่าการแสดงคืออะไร ไม่รู้ว่าเข้าซ้ายออกขวาคืออะไรไม่รู้ทักษะอาชีพของไอ้จุดที่ผมทำอยู่ แล้วมาถึงจุดหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไปกว่านี้มันไม่เกิดความท้าทาย มันมีความน่าเบื่อ ผมอยากเลิกเร็วอะคิดดูแล้วกันนะ เวลาเราตื่นนอนอะเราไม่อยากตื่นเหมือนตอนไปวันจันทร์อะ ตอนสมัยเด็กๆอะ ไม่อยากไปแล้ว เบื่อมันคือแบบ เป็นที่ที่เป็น ที่เราไม่มีความสนุกไม่มีความ อยากที่จะไปทำแล้วเราก็บอกเจ้านายว่าเฮ้ย เราไม่ได้รู้อะไรเลย แล้วก็เราไม่ได้เป็นอะไรเลย สุดท้ายอ่ะเจ้านายอ่ะ ก็ อะไรอะฮะอยาก ให้โอกาสเราที่จะให้เราไปสู่อีก step หนึ่งของตำแหน่ง เรายังไม่เอาเลยครับ ผมบอกผมพอใจแค่นี้ ผมอยากทำแค่นี้ เจ้านายก็เลยไม่ได้ ก็คือปล่อยอ่ะให้มันไม่รบเร้าแล้วเราก็ขอออก พอขอออกเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปทำในสิ่งที่ผมชอบ ไอ้ที่ผมชอบถนัดที่สุด แม่งก็เป็นประเด็นอีก จนสุดท้ายเฮีย เอ้ยแล้วตกลงว่าเรามันเหมาะกับอะไรกันแน่ จนตอนนี้ผมกลับมา ทำละครเหมือนเดิมอีกประมาณ5 เดือนเนี่ย ก็4 เดือนหลังจากนี้ก็จะเห็นผมมาเซิร์ฟมาซ้อมอะไรเงี้ย ซึ่ง ผมก็ยังบอกเจ้านายเหมือนเดิมว่าเฮ้ยผมไม่ได้รู้แล้วไม่ได้เข้าใจมันหรอก แต่ ผมอยากมีรายได้อยากมีอาชีพ เจ้านายก็เลยให้ ก็ยังวอนอะ <laughs> เจ้านายยังวอนในราคาของเราหรือในคุณภาพของเราที่เราเคยทำ ก็เลยแบบ เออ วันนั้นที่เราจากไปเพราะเราเห็นรุ่นน้องที่มันเรียนมาโดยตรง มันจากมหาลัยดังมีเครื่องมือเป็นล้าน อุปกรณ์ชั้นเยี่ยมแล้วเรียนมาโดยตรง คือเรียนทฤษฎีมาโดยตรงอ่ะ แล้วคงจะ ปฏิบัติในงานมาเรียบร้อยในงานคือในงานโรงเรียนอ่ะแต่ว่าภาคสนาม ผมก็มองว่าเออเด็กรุ่นใหม่มาแล้วเราควรจะไป จนมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องกลับเข้ามาอีก ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เข้ามานะครับ มีอะไรก็ พูดคุยกันได้อีกในโอกาสถัดไป สวัสดีครับสวัสดีครับ